คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องรถยนต์กันหน่อยนะคะ เนื่องจากราคาน้ำมันที่แพงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยทำให้พี่น้องประชาชนเริ่มหันมาสนใจรถไฟฟ้าหรือว่ารถ EV นะคะ ก็มีบางคนเนี่ยเรียกร้องไปถึงรัฐบาลบอกว่าอยากจะให้เพิ่มเงินอุดหนุนหน่อย พาคุณผู้ชมไปที่งานนี้นะคะ งานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ 45 วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศค่อนข้างคึกคักค่ะ โดยเฉพาะบูธรถยนต์ EV หลายค่ายหลายแบรนด์จากประเทศจีน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น แล้วก็ค่ายรถยุโรป ต่างได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนอย่างมาก อย่างผู้ใช้รถรายนี้ค่ะ เขาบอกว่าที่สนใจรถ EV เนี่ยเป็นเพราะเป็นรถประหยัดพลังงาน น่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันลงได้ จากปัจจุบันที่วิ่งรถไกลกว่า 100 กิโลเมตรต่อวัน
ส่วนอีกคนนะครับต้องการให้รัฐบาลลดภาษีนำเข้าและลดภาษีสรรพสามิตมากกว่าเดิม รวมทั้งเพิ่มเงินอุดหนุนสำหรับผู้ซื้อรถ EV มากกว่า 150,000 บาท ควบคู่กับการขยายสถานีชาร์จรถ EV ให้เพียงพอครับ
เดิมมันช่วย1 ถึง 150,000ครับ อยากให้ คงไว้ประมาณเท่านั้น เทศกาลเงี้ยครับมันยังไม่ตอบโจทย์อะครับ ยังสถานีชาร์จยังไม่พออะไรเงี้ยยังต้องไปรอต่อคิวกันอย่างเงี้ยครับอยากให้ภาครัฐแบบสนับสนุนช่วยแบบเรื่องสถานีชาร์จให้เยอะกว่าเดิมอะครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนใช้รถค่อนข้างเยอะก็วันละประมาณ100กว่ากิโลก็คิดว่าถ้าขยับมาเป็นรถไฟฟ้าก็อาจจะช่วย save เรื่องค่าน้ำมันไปได้เยอะ
ทีมข่าวยังไปสัมภาษณ์พนักงานขายรถยนต์ EV ค่ายหนึ่งนะครับที่ยอมรับว่าปีนี้มีคนสนใจรถ EV มากขึ้น โดยเฉพาะชาวต่างชาติและก็กลุ่มวัยรุ่น ขณะที่ผู้จัดงานบริษัทกังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลตั้งเป้าว่าปีนี้จะมีผู้เข้าชมงานกว่า 1,700,000 คน และมียอดจองเพิ่มขึ้น 15-20% จากปีก่อน เนื่องจากมีปัจจัยบวกหลายด้าน โดยเฉพาะการเข้ามาของผู้ผลิตรถยนต์รายใหม่ๆโดยงานมอเตอร์โชว์จะเปิดให้ประชาชนเข้าชมจนถึงวันอาทิตย์ที่ 7 เมษายนนี้นะครับ
ก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ คนไปเยอะทีเดียว